สาวเมืองศรี มีเสียงเพลงมาหา ฝากแฟนๆที่รักบูชา ขอจงมาส่งใจอุ้มชู เพื่อนสานบ้านซอง มาเยี่ยมเยือนร้องเพลงถึงมั่งอยู่ ขอเชิญมิตรรักแฟนเพลงมาดู มาช่วยอุ้มชู สาวดอกลำดวน
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่านค่ะ FC น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ FC บอสโจ FC พ่อการชัยด้วยนะคะ FC คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็ FC ครูออฟสาวเมืองศรีพากินพาเที่ยวด้วยเด้อค่ะพี่น้องนะมื้อนี้นะคะสิมาชวนเว้าชวนคุยนะคะ พี่น้องในหัวข้อหนึ่งเดียวของไทยดังไกลทั่วโลก อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง ฉายานี้นะคะได้จากการคอมเมนต์ของ FC นะคะหลายๆท่านค่ะคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ สาวเมืองศรีก็เลยได้รวบรวมภาพนะคะ เด็ดๆค่ะพี่น้องมาให้เบิ่งกันนะคะว่าหนึ่งเดียวของไทยดังไกลทั่วโลกจริงหรือเปล่านะคะ ให้ภาพนะคะ เป็นตัวบ่งบอกการันตีได้เลยนะคะ ว่าอีหลาน้อยเฮาบ่ได้ดังแต่ในประเทศไทยได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นขวัญใจพ่อแม่พี่น้องมหาชนทั่วไทยแล้วก็ทั่วโลกกันเลยนะคะ ไปเบิ่งภาพกันเลยค่ะพี่น้อง
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผาแดง
มีแววมีแวว เดี๋ยวไปมีเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้า ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวง เพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
จากซิมรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน และรางวัลดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเอิ้นฮักนางเอกน้อย ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แค่ผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านยิ้มสองพวงแก้มสายตามองแนมแนมแนมแล้วแต่บ่เห็นพี่อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องแรงใจอยากเห็นหน้าพี่ฮอจนปีนี้ อายไปอยู่ใส น้องอิงเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ สาดส่งสายตาแขนขาลาลอยพอบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยผิดหวังละน้อ เคยนั่งท่าน้องยืนผ่านมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็นกระสับกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีบอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ทานไฟร้อนส่วนนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาก่อนเมื่อนี้นอน้องหัวใจร้อนคือพอแต่คนเคยให้ แรงกาย จำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นจำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเมิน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 หนาวสะบัดอยู่เรื่องหาดพันนี้ไอ้บ่ใจต้องมาหาวาสนาโหโนน้องจำได้เองน้อยน้องยังได้กว่าเขาอยู่พี่คุยกับพ่อสำนีนะกับพ่อสำนีก็เลยลงหากัน แต่บ่เป็นหยังศาสนาของเฮามันด้อยอายหรือไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหาคอยบ่คือตัวอาอายจะมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เติมติดอ่อนตอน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 นำเขา ยังไงจ้า เศร้าลำเพื่อบ้านแม่ยังไม่ได้ อารออยู่สู่แม่ไว้ว่านอนมีขึ้นบ้านหอน้ำตาไหลถูบ่ลำบ่แอบ่สู้รอคอยและรอคอยหลายอยู่ขึ้นมาอยู่แบ่งใจให้ แน่ นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายทั่วว่าไว้เด้อลาลืมง่ายป่าบ่พาหัวเป๋สีสะเกตบ้านนอกบ่ห่างบ่ได้นางแม่นหักใจไทยเป็นพี่น้องกันสิทางใจเป็นหมาน้องกันคนเพียนเป็นคนนอกบ่ได้อายมาเด้อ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 บอกอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยลอยไปหาอายเอิ้นคนสนใจให้คืนคงให้คืนคง ไปกันต่อก็แล้วกันค่ะยองๆก่อนใส่กันได้รอบอีกแล้วกันเด้อจ้าเด้อ อยู่งามงามเมื่อนี้เพื่อนน้ำตาแต่การที่สองแม่น้ำโขงเลบา ที่ดำเมื่อนี้คนรัก เก็บเงินมาเดินแม่ มีไหมจอยบ่สมรอคอยหาคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไปว่าเสียแต่ผ่านเป็นสีบ่ลอยตัวไอ้คอยน้ำตาย้อยบ่เห็นเด้อ ยืนคอยหาวิวหิมพาเสียงขึ้นยามเย็นเป็นเมียบัวยาวเป็นสาวอยู่ใจนั่นน้องไว้ไปคงแม่เอิ้นว่าแค่บัดยันลังลาคนมาหาน้ำตาใหญ่ลังเขาวังที่ลมผสมน้องหายยังไงจ้า วันแดงหัวรามันไง อาแดงสดใสบอกไง น้ำตา มีคนเจอเดียวได้เมื่อนี้ทำให้ไอ้ลูกบ่เป็นท่า ใจว่ามันเป็นคือสีแต่พา เป็นใบบางอย่างง่ายแค่ท้อใจ คนความหมายคือบ่คิดแท้ว่ามาอ่อนแม่คนลาลอยงามง่ายความแค่ที่3,000 ปีบ่เลือนหายแต่โน้นบ่เลือนหล่นกับเปลี่ยนไป คือโค้งกันเอาไทยน้ำตาไหลพยาวยาวยาวพี่น้องจ้า ลูกสาวทำหัวใจ ลูกสาวทำหัวใจ
<laughs>
น้องหักเจ้าลีลายที่หมดหัวใจชาวนาคนซื้อ อายที่ทอดแน่เด้อว่าแต่เด้อเธอนับมันหินเบอร์เธอ ถึงว่าอายนั้นปล่อยมือ ถึงว่าอายนั้นปล่อยมือ น้องคงลืมได้ลง อยู่บ่หัวใจทุ่มเทกับเขาข้างหลายบทอาเทเธอตอนสุดท้ายเกิดจะแกงเหมือนน้ำทางกลางใจ น้ำตาไหลโดนโดนเจ้าของ ขาดบ่ได้แม่นผู้ แฟนก็เป็นแฟนเบิ่ง ผู้ก็เป็นผู้เพิ่นน้องได้เอิ้นแค่น้ำแม่ ขอบคุณบทเรียนความเหงา ขอบคุณบทเรียนความเหงา น้องนั้นคืออันผู้สอนเศร้าในชาติเราได้เสีย ไปวางวางน้ำเขาสาพี ไปวางวางน้ำเขาสาพีที่แล้วอายแล้วอายน้อน้องยังสิลืมไปสุดเรื่องก็ย้อนว่าซื้อเอาหลายเขาเลยโยนหัวใจทิมน้องมาลงจอยลงตมแล้วก็เหยียบย่ำซ้ำต่อเอาละเนาะบัดนี้ก็พอแล้วพี่จ๋า โอ้เวลาให้มันลืมความช้ำก็จะจับกับคนนั้นเป็นระวังคำเมนสิน้ำเมียนระวังคำเมน ไว้เด้อ อายเอ้ย ไปกันต่อแถวกันจ้า ยกได้ใจถึงเวลากันจ้าเด้อ ก่อนจะมา ยุ่งแล้วตามผมสงใจ ฉันจะเล่าตาตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไว้จากพอดี พอทุ่งตรงอะไรอกเอียงได้กระทั่งเขาเรียนได้มาที่ลูกพอมี พอลมหนาวมาพัดมายามราตรีเกลังส้มมีก็ออกมาเพียรลำ ชีวิต ลำนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยองนำฟังแกเล่าความยังจำแกสู้ทนทำเก็บทำมาหลายปี มาดูก็ต้องมาดูว่าเพลงอะไรรันทำเพลงให้เล่นจังหวะนี้ มายังใจใจเอวลอยตายมีความดีละนี้ละนา โอ้ โอ้ ละนา โยกไปน้ำกันนะจ๊ะเด้อ บัดนี้แล้วจะเล่า ที่ข่าวเก่าจัน มาเที่ยวแรงเมารังมีลูกคอยนั่งพัดเปเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาได้เพลงมาแจวแววจากใจหากระรุ่งก็ไปที่พัทยาพานโพ
ค่ะดูภาพแล้วเนาะพี่น้องเป็นจังใดค่ะชื่นชมกับอีหลาน้อยนะคะดูแล้วก็มีความสุขยิ้มไปนะคะนี่แหละค่ะจาก FC หลายๆท่านนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะพี่น้องบอกว่ามาไล่ด้านหน้าเวทีบอกว่าสิไปแสดงมองใดนะคะจังหวัดใดในประเทศไทยนะคะปีหนึ่งมี365วันหรือ366วันคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มีมือใดว่างเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เต็มเหยียดนะคะถ้ามีหา600มือก็สิเต็มหมดนั่นละนะคะมีจองข้ามปีไปเลยตอนนี้จองไปถึงปี70ไปแล้วค่ะพี่น้องนะคะบ่มีการว่างเว้นนะคะดังคำของพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเพิ่นคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งครับเพิ่นว่ารางวัลจากใจความฮักแพงจาก FC รวมใจรวมพลังมีแต่พลังบวกที่มีต่อน้องขยันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับอยู่ในระเบียบวินัยของการใช้ชีวิตเพิ่นว่าทำแต่สิ่งดีงามไม่นอกลู่นอกทาง FC ฮักแพงหลายค่ะสมกับเป็นไอดอลหมอลำหนุ่มสาวเด็กต่อๆไปครับเพิ่นว่าอันนี้เนาะพี่น้องจาก FC ยืนยันเข้ามาค่ะเพิ่นบอกว่าความเพียรวิริยะอุตสาหะนำพาอีหลาน้อยมาถึงจุดนี้และคาดว่าอีกไม่นานมาลัยล้านจะจิ๊บจิ๊บไปเลยค่ะพี่น้องรักแบบไม่มีเงื่อนไขรักแบบไม่ต้อง ยกเอาเหตุผลใดๆมาอธิบายเพิ่นว่านี่จากใจ FC นะคะความรักของพ่อพ่อแม่แม่จริงใจยิ่งใหญ่เสมอขอให้ลูกลิงซ่าเพิ่นว่า บางคนก็ตั้งฉายาว่าลูกลิงซ่าพุ้นนะ รักษาคุณงามความดี ตั้งใจมุ่งมั่น ร้องให้เต็มความสามารถ และให้การต้อนรับกับพ่อแม่อย่างจริงใจเสมอต้นเสมอปลายเด้อจ้านะคะ นี่ค่ะ ไม่มีคำบรรยายให้ภาพอธิบายทุกสิ่งทุกอย่าง ความรัก วาสนาคนเฮา มีใจกับอีหล่าน้อย สาวน้อยมหัศจรรย์ร้อยล้านค่ะพี่น้องนะคะ ให้มีแต่ความโชคดี มีชัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรง แข็งแรง โชคดี มั่งมีสุข สุข ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง รวยไปตลอดชีวิตเด้อจ้า ขอให้มีแต่ความสำเร็จในทุกๆด้าน เดินทางไปไหนมาไหนขอให้รอดปลอดภัยทุกๆด้านค่ะ นะคะ นี่คือสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องเทใจให้น้องนะคะ ไม่ใช่ดังแต่ในเมืองไทย แต่ดังไกลไปทั่วโลกจริงๆ การันตีได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามให้ช่องสาวเมืองศรีพากินพาเที่ยวแหน่เด้อจ้ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ